ลิเวอร์พูลใจชื้นเอเกติเก้เชื่อแค่อาการตะคริวไม่น่าเจ็บหนักหลังเลี่ยงในเกมพ่ายกาลาตาสลาย ฮูโกเอเกติเก้กองหน้าของลิเวอร์พูลสร้างความโล่งใจกับแฟนบอลและสโมสรเล็กน้อยเมื่อเจ้าตัวเผยขณะออกจากสนามว่า เชื่อว่าอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พ่ายต่อกาลาตาสลายนั้นเป็นเพียงอาการตะคริวเท่านั้นไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงถึงขั้นกล้ามเนื้อฉีกขาด ทัพหงส์แดงบุกไปพ่ายแชมป์ตุรกีด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ที่อิสตันบูลจากลูกจุดโทษของวิกเตอร์โอซิมเฮนในนาทีที่ สิบหกซึ่งนับเป็นการปราชัยสองนัดติดต่อกันของทีมภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต นอกจากความพ่ายแพ้แล้วนะครับลิเวอร์พูลยังต้องประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บถึงสองรายในครึ่งหลังโดยเริ่มจากอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตามมาด้วยเอเกติเก้ที่ต้องออกจากสนามไปในที่สุด อาการบาดเจ็บของเอเกติเก้ความหวังของสล็อตอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ยืนยันแล้วว่าอลิซงเบเกอร์จะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกที่จะบุกไปเยือนเชลซี ในวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนแต่สำหรับอาการของเอเกติเก้นั้นเขายังมีความหวังมากกว่า เขาเอเกติเก้รู้สึกบางอย่างตอนที่ต้องเอื้อมไปถึงลูกบอล สล็อตกล่าวหลังจบเกมผมคิดว่าเราทุกคนรู้ว่ามันเป็นจังหวะไหนตอนที่เราพยายามจะฝืนเล่นต่อ หลังจากเกมมันเป็นเรื่องที่ยากเสมอในสถานการณ์แบบนี้เมื่อผู้เล่นรู้สึกว่ามันไม่แย่มากแต่การเดินไปมาแตกต่างจากการที่คุณต้องวิ่งเต็มสปีดหรือยิงประตูใส่กรอบเขาบอกว่าเล่นต่อไม่ไหวเราเลยต้องเปลี่ยนเขาออกมารอดูกันว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสุดสัปดาห์นี้ก็น่าชาวฝรั่งเศสเชื่อแค่ตะคริวขณะที่กำลังออกจากสนามแรมพาร์คของกาลาตาสลายฮูโกเอเกติเก้ได้แจ้งกับกลุ่มผู้สนับสนุนที่อยู่บริเวณนั้นว่าเขาเชื่อว่าอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงของเขาเป็นเพียงอาการตะคริวเท่านั้นโดยเจมส์เพียร์สผู้สื่อข่าวของ The Atlantic ที่ประจำการอยู่ที่สนามได้รายงานผ่านแพลตฟอร์ม X Twitter ว่าฮูโกเอเกติเก้มั่นใจว่าเขาเป็นแค่ตะคริวที่แฮมสตริงมากกว่าอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงกว่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับเอเกติเก้ยังคงต้องเข้ารับการสแกนเพื่อยืนยันว่าอาการของเขาเป็นเพียงตะคริวจริงตามที่คาดการเอาไว้หรือไม่หรือมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเกิดขึ้น บทเรียนจากโกนาเต้และตัวเลือกในแนวรุกเหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเมื่อต้นฤดูกาลเมื่ออิบรามาโกนาเต้กำลังตัวกลางถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ซึ่งในครั้งนั้นโกนาเต้ก็เชื่อว่าเป็นเพียงแค่อาการตะคริว และผลสแกนก็เป็นเช่นนั้นจริงโดยเขาเข้ามารายงานตัวกับทีมชาติและลงเล่นครบทั้งสองนัด แต่ถึงแม้ว่าเอเกติเก้จะฟิตพร้อมสำหรับสุดสัปดาห์นี้โอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมกับเชลซีก็ดูจะน้อยลงเนื่องจากเขาประสบปัญหาเล็กน้อยและพลาดเกมที่พ่ายต่อคริสตัลพาเลซไปก่อนหน้านี้เพราะติดโทษแบนดังนั้นอเล็กซานเดอร์อิซักที่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในเกมกับกาลาตาสลายจึงมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ลงนำทัพในแนวรุกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยกองหน้าเจ้าของสถิติค่าตัวสูงที่สุดของสหราชอาณาจักรที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์กำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตอย่างเต็มที่หลังพลาดช่วงปรีซีซั่นไปส่วนใหญ่ในส่วนของผู้รักษาประตูการบาดเจ็บของอลิสันเบเกอร์ทำให้จาจิมมามาดาชิรีได้ลงประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนหลังจากที่เคยถูกส่งลงมาแทนมือหนึ่งของทีมในนาทีที่ห้าสิบหกในเกมล่าสุดโดยนายทวารชาวจอร์เจียรายนี้ย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงจากไอ้ข้างขับบาเลนเซียช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวสูงถึงยี่สิบเก้าล้านปอนด์ ในชีวิตไม่เคยเจอซาลาห์เล่าบรรยากาศสุดกดดันที่กาลาตาสลาย ชี้สองปัจจัยลิเวอร์พูลแพ้ ชีวิตไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนโมเมดซาลาห์นะครับเล่าบรรยากาศสุดกดดันที่สนามกาลาตาสลายชี้ชัดสองปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ วันที่หนึ่งตุลาคมไม่เคยเจอมาก่อนโมเมดซาลาห์ตัวรุกทีมชาติอียิปต์ออกมาเล่าบรรยากาศสุดระทึกและสุดกดดันที่สนามกาลาตาสลายสโมสรแกร่งในลีกตุรกีพร้อมชี้ชัดสองปัจจัยที่ทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลถึงกับต้องพ่ายแพ้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่สองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้โมซาลาห์ออกมากล่าวว่าด้วยความสัตย์จริงผมไม่เคยเล่นในบรรยากาศแบบนี้มาก่อนในชีวิตมันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะรักษาสมาธิไว้ได้ตลอดเก้าสิบนาทีเพราะตอนที่เราอยู่ในสนามเสียงเชียร์ดังจนหูแทบแตกสุดๆเราเองก็รับมือไม่ไหวและผมขอแสดงความยินดีกับกาลาตาสลายที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในเกมนี้ อันหนึ่งประตูทนลูกเดียวในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่สิบหกจากการยิงจุดโทษของวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงเบอร์หนึ่งของเจ้าถิ่นหลังจากโดมินิกสบอสไลไปทำเสียจุดโทษส่งผลให้ทีมของอาร์เนอ สล็อต พบกับความพ่ายแพ้สองนัดติดต่อกันในทุกรายการ นอกจากนี้ยอดทีมในถิ่นแอนฟิลด์ยังต้องเจอกับข่าวที่ไม่สู้ดีนักเมื่ออาริซุงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งชาวบราซิลกับฮูโกเอเกติเกตัวรุกชาวฝรั่งเศสเชื้อสายแคเมรูนมีการบาดเจ็บและต้องตามเช็คอาการอีกครั้งว่าแต่ละคนจะบาดเจ็บและต้องพักนานแค่ไหนนะฮะ สะเทือนแอนฟิลด์บิ๊กดังฝันธงสวนกระแสชี้ชัดอาร์เซนอลแกร่งกว่าจ่อปาดหน้าลิเวอร์พูลชิวแชมป์พรีเมียร์ลีก วงการฟุตบอลอังกฤษสั่นสะเทือนครั้งเมื่อบิ๊กดังดันแคนเฟอร์กูสันตำนานดาวยิงจอมโหดได้ออกมาประกาศกร้าวผ่านสื่อดังอย่างสเก็ตสปอร์ตฟันธงชนิดไม่กลัวหน้าแหกว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลคือทีมที่จะประงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แซงหน้าแชมป์เก่าฟอร์มแกร่งอย่างลิเวอร์พูล ทำไมบิ๊กดังถึงมองข้ามแชมป์เก่าแม้ทัพหงส์แดงของอาร์เนอ สล็อตจะเพิ่งคว้าแชมป์ลีกมาอย่างยิ่งใหญ่เมื่อกันที่แล้วแล้วเริ่มต้นซีซั่นได้อย่างแข็งแกร่งแพ้เพียงสองนัดในทุกรายการแต่ในสายตาของบิ๊กดังกลับมองว่ามีสัญญาณบางอย่างที่น่าสนใจ เฟอร์กูสันยอมรับว่าทั้งสองทีมต่างทุ่มเงินมหาศาลเพื่อยกระดับขุมกำลังจนน่าเกรงขามแต่เขากลับเทใจให้กับทีมจากลอนดอนเหนืออย่างเต็มเป่าด้วยเหตุผลที่แฟนบอลหงแดงอาจจะต้องฟังหูไว้หู ผมประทับใจอาร์เซนอลมากจริงๆนะบิ๊กดังกล่าวอย่างหนักแน่นผมยกให้พวกเขาเป็นเต็งหนึ่งสำหรับแชมป์ผมคิดว่าพวกเขาจะเข้าเส้นชัยนำหน้าลิเวอร์พูล สิ่งที่ผมเห็นจากลิเวอร์พูลเล็กน้อยในปีนี้และสิ่งที่ผมเห็นได้จากอาร์เซนอลอาร์เซนอลดูเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าอาร์เตต้าและความกระหายคือปัจจัยสำคัญเฟอร์กูสันชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการที่ต่อเนื่องของทีมปืนใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้ารวมถึงความอันตรายในลูกตั้งเตะและแท็กติกที่ยืดหยุ่นผู้จัดการทีมของพวกเขาอาร์เตต้าอยู่ที่นั่นมานานหลายปีแล้วและพวกเขาจบอันดับที่สองมาสามครั้งติดต่อกันแล้วผมคิดว่าปีนี้อาจเป็นปีของพวกเขาบิ๊กดังตอกย้ำ พวกเขาแข็งแกร่งมากและผู้จัดการทีมก็รู้จักปรับเปลี่ยนแผนการเล่นอยู่เสมอ บทพิสูจน์ของหงแดงในฐานะราชาแน่นอนว่าในฐานะแชมป์เก่าที่ทุ่มเงินเสริมทัพไปกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ความคาดหวังของแฟนบอลก็คือการป้องกันแชมป์ให้ได้สถานเดียวอย่างไรก็ตามการต้องแบ่งสมาธิไปสู้ศึกหนักอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่ทำให้เส้นทางของพวกเขาไม่ง่ายเหมือนเดิม คำทำนายของดันแคนเฟอร์กูสันนะครับครั้งนี้ได้จุดประเด็นให้แฟนบอลทั่วโลกต้องจับตามองการขับเคี่ยวแย่งแชมป์ครั้งนี้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น คำถามคือคุณเห็นด้วยไหมกับบิ๊กดังหรือไม่อาร์เซนอลนี่ดีพอที่จะล้มแชมป์เก่าได้จริงหรือ หรือนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ลิเวอร์พูลพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าใครคือราชาตัวจริงแห่งพรีเมียร์ลีก นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ